ประเด็นหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้พูดถึงในงาน Thailand Level Up Upgrade ประเทศไทยนะคะ Dinner Talk ที่ทางช่อง สิบหก ของเราจัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นประเด็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะกับกลุ่มคนฐานรากหนึ่งในนโยบายสำคัญก็คือการขึ้นค่าแรงนั่นเองค่ะซึ่งมีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วและระหว่างนี้กำลังมีการศึกษาเพื่อปรับเพิ่มขึ้นอีกนะคะไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคุณนิวค่ะ
ขอบคุณครับพี่ลิซ่าครับหนึ่งในเรื่องสำคัญในการอัปเกรดประเทศไทยก็คือการอัพหรือว่าเพิ่มขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั่นเองนะครับหากว่าเพิ่มขึ้นได้ก็จะส่งผลดีต่อพี่น้องแรงงานไทยนะครับให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นลดความเหลื่อมล้ำและทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเข้มแข็งด้วยแต่การจะปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงนั้นไม่ใช่รัฐบาลอยากปรับเพิ่มขึ้นก็ปรับได้เลยนะครับต้องคุยกันกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวของฝากฝั่งของแรงงานเองนะครับแล้วก็นายจ้างด้วยเพราะว่ามันจะกระทบในส่วนของต้นทุนของนายจ้างผู้ประกอบการนั่นเองเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าหนทางการเพิ่มขึ้นค่าแรงนั้นจะเป็นอย่างไรมาติดตามไทม์ไลน์กันชัดๆเลยนะครับย้อนกลับไปในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นมาครับที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง นะครับที่ประชุมกันครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ฝ่ายนะครับไตรภาคีก็คือนายจ้างลูกจ้างและรัฐบาลได้มาพูดคุยกันและเห็นนะครับว่าปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือว่าสูตรการคิดคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำนั้นมันเป็นสูตรที่เก่านะครับใช้มานานถึง สิบ ปีแล้วไม่สามารถสะท้อนถึงภาพเศรษฐกิจในความเป็นจริงณขณะนี้ได้จึงมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา สิบเจ็ด คนนะครับซึ่ง สิบเจ็ด คนนี้จะมีหน้าที่สำคัญในการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ปรับปรุงสูตรอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนั่นเองนะครับ สิบเจ็ด คนนี้ก็จะมาคิดกันนะครับว่าสูตรไหนที่มันจะเหมาะสมที่สุดนะครับกับการคิดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยข้ามเดือนไปเลยนะครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับตาดูการประชุมของคณะอนุกรรมการนะครับที่เขาจะกลับมาคุยกันเป็นครั้งแรกนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสูตรที่จะใช้ในการคิดคำนวณก็น่าจะเคาะกันในวันนั้นเลยหลังจากนั้นหนึ่งวันถัดมานะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการประชุมบอร์ดไตรภาคีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจ้างลูกจ้างรัฐบาลได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในสามเรื่องสำคัญเรื่องแรกก็คือว่าเมื่อได้สูตรมาแล้วเนี่ยเราจะพิจารณาปรับค่าจ้างใหม่ได้ทันเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่จะทันสงกรานต์หรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วพิจารณาต่อนะครับว่าจะปรับเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อย บาทต่อวันเลยหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นในสาขาบางสาขาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเล็งไว้ก็น่าจะเป็นการท่องเที่ยวในบางพื้นที่นั่นเองนะครับอันนี้คือภาพไทม์ไลน์การขึ้นค่าแรงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมองไปเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ก็คือการปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สะท้อนกับสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่แล้วก็ในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับ เป้าหมายระยะต่อไปก็คือ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้านะหวังว่าจะเห็นค่าแรงขั้นต่ำทุกสาขาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อวันและในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จาก สี่ร้อย จะขยับเป็น หกร้อย นี่ค่าแรงขั้นต่ำทุกสาขานะครับ จะอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อวันนั่นเองครับ นี่ก็คือเป้าหมายในอนาคตนะครับแต่ถ้ามาดูในปัจจุบันนี้จะว่าไปแล้วค่าแรงขั้นต่ำก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาประมาณ สองถึงสิบหก บาทต่อวันถ้าดูในจังหวัดที่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำต่ำสุดณขณะนี้เนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะครับอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ส่วนจังหวัดที่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดนะครับก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีใหม่นี้เป็นต้นมาแล้วนะครับงั้นมาดูกันนะครับว่ายกตัวอย่างเช่นนายเอคนนี้เป็นลูกจ้างรายวันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยเขาก็ได้รับค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันนะปีใหม่ผ่านมาได้ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก สิบหก บาทมาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทถ้าในอนาคตมีการปรับเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันเนี่ยก็จะทำให้นายเอคนนี้เนี่ยได้รับการปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ สี่สิบหก บาทนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องติดตามกันเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้บอกไว้ชัดแล้วนะครับว่าการดึงดูดนักลงทุนด้วยค่าแรงที่ถูกเนี่ยมันไม่ใช่แล้วในสมัยนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นสะท้อนศักยภาพแล้วก็ทักษะของแรงงานไทยที่สำคัญนะครับลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับพี่ลิซ่าคุณผู้ชมครับว่าจะมีการประชุมเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรสูตรคำนวณเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบไรนะครับแล้วจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทันสงกรานต์นี้หรือไม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนิว
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ